วิธีใส่ชื่อผู้ใช้ใน เฟสบุ้คโปรไฟล์นะคะทุกคน ชื่อผู้ใช้สำคัญมากเลยนะคะ เพราะว่าถ้าเวลาเรา ผ่านหลักเกณฑ์ stream แล้วเวลาเราส่งตรวจสอบ stream ไปนะคะทุกคน มันจะไม่ผ่านนะคะ มันต้องใส่ชื่อผู้ใช้ มันต้องมีชื่อผู้ใช้ในโปรไฟล์ Facebook ค่ะทุกคนสำหรับชื่อผู้ใช้ในโปรไฟล์ Facebook นะคะทุกคน เราใส่เป็นภาษาอังกฤษนะคะ ใช่ แล้วก็ ชื่อผู้ใช้กับชื่อโปรไฟล์ Facebook เนี่ยมันก็คือต่างหากนะคะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีใส่ชื่อผู้ใช้ในโปรไฟล์ Facebook กันเลยค่ะนะคะ เพราะว่าถ้าเราส่งตรวจสอบ stream ไปไม่ว่าเราจะส่ง ตรวจสอบ stream ในเพจไปอย่างเงี้ยค่ะทุกคน ระบบ Facebook เขาก็ตรวจสอบมายังที่โปรไฟล์หลักที่ควบคุมเพจของเราด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ วิธีตั้งชื่อผู้ใช้ง่าย ๆนะคะ ไปค่ะ
นี่เลยค่ะวิธีที่จะไปใส่ชื่อผู้ใช้นะคะทุกคน เพราะว่าชื่อผู้ใช้นี่คือเราต้องใส่นะคะ เพราะว่าสำคัญนะคะ มันจะต้องมีใน Facebook โปรไฟล์ของเรานะคะสำหรับชื่อผู้ใช้จะ เดี๋ยวเรามาที่หน้า Facebook โปรไฟล์ของเรานะคะ แล้วก็เลื่อนลงมาเราไปที่ การตั้งค่าความเป็นส่วนตัวตรงนี้นะคะ เรากดตรง การตั้งค่าความเป็นส่วนตัวตรงนี้แล้วเราก็ไปกดที่การตั้งค่านะคะ พอเรากดที่การตั้งค่าเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราไปกดที่รายละเอียดส่วนตัวตรงนี้เลยค่ะ กดเข้าไปค่ะ รายละเอียดส่วนตัวนะคะ แล้วเราก็กดเข้าไปที่โปรไฟล์ของเราเลยค่ะ พอกดเข้าไปที่โปรไฟล์ของเราแล้วนะคะ อันนี้ก็จะเป็นการจัดการข้อมูลโปรไฟล์ของคุณนะคะ ตรงนี้เราก็เลือกตรงนี้เลย โปรไฟล์นี้เลยค่ะ นี่คือโปรไฟล์ลินรพัฒน์ฮัจิสันเป็นโปรไฟล์ของ เจี๊ยบเองนะคะ เป็นโปรไฟล์ที่ควบคุมเพจ MADAM เจี๊ยบอยู่อะค่ะ ทุกคน นี่ พอเรากดเข้าไปใช่ไหมคะ เราก็จะเห็นคำว่าชื่อ ชื่อผู้ใช้รูปโปรไฟล์อวตารเรากดตรงที่ชื่อผู้ใช้เลยนะคะ ตรงนี้เนี่ยเวลาใส่เนี่ยมันจะต้องมี ชื่อผู้ใช้ด้วยนะคะทุกคน ตรงนี้เจี๊ยบก็จะเปลี่ยนชื่อผู้ใช้นะคะ ค่ะ คืออันนี้ชื่อผู้ใช้ของเจี๊ยบเนี่ยมันใส่มาก่อนที่เจี๊ยบจะสมัคร Meta Verify แล้วนะคะทุกคน แต่ถ้าใครที่ยังไม่สมัคร Meta Verify เนี่ยให้มาใส่ชื่อผู้ใช้ที่ตรงนี้ได้เลยนะ แต่ว่าตรงนี้ของเจี๊ยบสมัคร Meta Verify แล้วเขาก็จะบอกว่า เอ่อ เพื่อความปลอดภัยไง เขาจะไม่อนุญาตให้เปลี่ยนแปลงโปรไฟล์ในขณะที่ที่เจี๊ยบเนี่ยสมัคร Meta Verify ไงทุกคน เออเขาบอกว่าหากต้องการจะเปลี่ยนแปลงข้อมูลเนี่ย เจี๊ยบก็ต้องยกเลิกการสมัคร การที่จะเป็นสมาชิก Meta Verify ก่อนนะคะ แล้วก็ค่อยมาอัปเดต ชื่อผู้ใช้เนี่ยได้ทุกเมื่อ แต่ว่าเจี๊ยบคือตอนนี้เจี๊ยบไม่อัปเดตแล้วนะคะ ก็เอาอย่างนี้แหละ เพราะว่าชื่อนี้เป็นชื่อที่ตั้งมาก่อนก่อนหน้านี้ที่จะสมัคร Meta Verify แล้ว แต่ถ้าสำหรับใครที่ยังไม่ได้ใส่ชื่อผู้ใช้ตรงนี้นะคะ ก็ให้เข้าไปใส่ชื่อผู้ใช้ตามวิธีที่เจี๊ยบบอกได้เลยค่ะ ใส่ชื่อผู้ใช้ตรงนี้นะคะ แล้วก็กดบันทึกชื่อผู้ใช้ตรงนี้ค่ะนะคะ แล้วมันก็จะสำเร็จนะคะ อย่าลืมนะคะทุกคน ขอบพระคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะคะ สวัสดีค่ะ